สบายดีป่าลุงทักทายสบายดีเบิร์สู่คนซ่องบ่าวดาวบ้านนาเด้อจ้าป่าลุงตอนแรงๆกับพ่อดาวสิไปไถนาเด้อจ้าป่าลุง ไถนาสิปลูกผักปลูกหญ้าเด้อจ้าป่าลุง ไปหุบเพื่องเร็วๆไปหุบเพื่องเร็วๆพ่อดาวสิไถแล้วไปเล่นๆๆๆพ่อดาวสิไถแล้วไปหุบเพื่อง ไปหุบจอเพื่องนั่น เล่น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  ทางพี่ เออก็ทั้งนั้นแล้ว ไปทางตีอ้าวไปหุบเอาต่อเพื่องมาใส่น้องนี่ ไถนาตอนแรงแรงแรงพอดาวสิไปใส่ตุ่มกุ้งเดือจับปลาลุง ฮะ เออ ฮุบ ไทยหุด ไทยหุดสิปลูก มะกะโพดและกับ ปลูกพวกผักก็จะปะลุง ปลูกพวกผักผักกะโพด ดาวหุบเครื่องสนอจ้า ตอนยามแลงๆ จักโมงละ สิบหกโมง สิบแปดนาทีพอแล้วสิบหกโมงสิบแปดนาที
เออ
สิบหกโมงสิบแปดนาที
มาไถดินไว้พี่น้อง ค่อยปลูกผักค่อยปลูก ปลูกยังแหละหาเบิ่งพี่น้องเอ้ย พวกกับท่านเห็นทั้งดอก ไถไว้
ไทยไว้ทั้งที่กับทั้งที่กับโบได้ ทั้งที่กับปลูกทั้งที่กับโบได้ปลูกเนาะ
ปลูกแล้วเป็นยังสิปลูก
<laughs> ไป เลย ไถนาไถนาไถนา โอ้รถไถเป็นยังอ่ะพ่อละ
หัวใจ
ฮะ
ไถจนหัวใจเหรอ
เป็นยังคือบ่ไป
ไถจนหัวใจ น้ำเปื้อนหลาย
โอ้ยไปแล้วกู โอ้ยรถไถค่ะ
นี่นี่ก็แล้วก็แล้ว
สบายดีล้างกล้องพี่น้อง มีผู้ช่วยน้องเนยน้องนัชชาพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อเริ่มสิปลูกแล้วเริ่มไถไว้ก่อนซ่าอยู่พี่นี่ กะกะบ่ได้แข่งกับไผดอกพี่น้องเอ้ยปลูกพอได้กินว่าปลูกพอ ปลูกสองไร่ว่าพี่น้อง ให้ลุ่มลงไปนี้สอง ให้นี่ เอาซ้ำที่ตัวเองดูแลไว้พี่น้องเอ้ย กะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่มาเบิ่งมาชม มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยปีนี้สิได้ปลูกหยังแหน่มาลุ้นนำกัน ไป ตอนนี้ก็ไถไว้ก่อนน้องเนยน้องนัชชาซอย เขาก็พอได้ย้อนเขาไปแล้วพี่น้องเอ้ย จ้าเอ๋สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับกันลูก สันดูแลได้เนาะพี่น้องเอ้ยปลูกก็ได้ ปลูกหลายเฮาก็สิดูแลมันบ่ทั่วถึงหั้นนะ อีกอย่างหนึ่งคนเฮาก็น้อยหั้นแหละ คือเฮาไปเอาลูกแล้วแต่บ่าวดาว กวดกวด ไถถมดินก่อนเบิ่งดินกับดินนั่นไปตั้งงามอยู่พี่น้องเอ้ย ปลูกนั่นปลูกนี่ก็สิงามอยู่ติ <laughs> แต่ทุกๆเทื่อนั่นสิปลูกอยู่พูนแคมหัวพู้นแหละแคมเพื่อนพู้น ปีนี้มาปลูกอยู่ทุ่งนาเลย ก็ <laughs> คิดไว้ว่าสิปลูก น้องเนยน่ะสิปลูกบักแตงพี่น้องเอ้ย ส่วนพ่อดาวน่ะสิปลูกบักข้าวโพดน้องรัชชาสิปลูกผักบุ้งว่าซั่น <laughs> อืมเป็ดนะกันนะแม่พี่น้อง
เป็นไงตื่น
เป็ดหน่อยลอยน้ำ เป็ดเห่าได้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยบ้ามาแล้วตอนนั้นนะจะชิวไปยังเด็ก อ่า บ้ามาแล้วตอนนั้นนะ
ฮุบโลดฮุบโลดฮุบโลดเนย
ไปหวบน้ำไปหวบเอาหน่อย
ฮุบออกโลดเนยเอ้ย
ใครก็กลัวจู้นี่นะ
อืมฮุบลงน้องผมครับ
มิตรยะ
ให้มันเปื่อยเพื่องซื้อดอกพี่น้องเอ้ย
เจอไปหวบเอาจ้าเออ
เป็ดมาหาเห็นเป็ดป่ะเหรอ ลอยมาแซวๆ อืมบ่อยากไปแน่ ไถกบดินมันไว้พี่น้องเอ้ยถ้าบ่ไถยามมันบ่งาม อยากงามหั้นนะ ก็บ่แน่พี่น้องเอ้ยปีนี้ถ้าเรามาปลูกอยู่ไร่นาผักขะแยงอาจสิเกิด หรือบ่เกิด <laughs> ให้จะทิ่มที่หมวกนะแม่ใส่หมวกให้จังมา ถูกไหมยาเอาห้ามมาเกลือพี่น้องเอ้ยห้ามมาเกลือปลา เวียงกล่องไว้เนี่ยก็ขอโทษนำหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาห้ามมาเกลือปลาเพิ่นเป็ด ไก่ก็แซวแซว ใครบ่อยากได้เครื่องค่า สู้สู้ สู้สู้น้องเนยเพื่อจะกินหมากแตง
พ่อบอกเอาลงนี่มันก็บิดดอง
เนี่ย อ้าวบาด
ว่ามันเอาลงบ่ได้อย่าตกน้องคือกันหูท่อมอสิไปเอาหมูบ่ ตกน้องมันก็ไม่ได้เลิกกันได้แบบมองตื้อนั่น จมน้ำตายแล้ววันนั้นแม่นะ
บ่ได้ใส่ตีนเล็กพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน ถอดออกถอดเข่าอยู่เพิ่นบางเทื่อเราเอาเข่าไปซีเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่อยู่ เราก็เลยใส่ตีนยางไทยไปเลย พอลูก บึ้นบึ้นลูกบึ้นบึ้น พอไทยลูกชายยืนให้กำลังใจปิ๊งปิ๊งลูก หมากมังกร
อืม
ปิ๊งปิ๊ง
อืม
อืม
เป็นว่าอืมอืมเป็นว่า
อืม
ส่วนนี่นี่
ไปดีป่ะลุง
สวัสดีป่าลุง
ปลูกยังแน่
ปลูกมะกะโพดตูปลูกหมากแตงปลูกผักบุ้งปลูก ผักชี แล้วก็ผักหอมป้อ
โดย
ผัก
ผักกาดผักกาด
ห้ามห้ามสิปลูกหมักแป้งหมักแป้งหวานได้ไหมนะ
แตงหวาน
หมักแตงหวานบ่มีมี
แตงไทยนะบ่หน่วยใหญ่ๆกินสุกนะบ่
เออ ห้ามสิปลูกหมักแตงไทยถ้าปลูกหมักแตงสิ
แตงน้อยกิน
แตง
กินแซ่บๆนะบ่เนย
แตงไทยก็บ่มา ต้นนิ่งน้อยก่อนนะ
ใส่ใส่ให้น้องนี่ สิไปอาบน้ำให้เพิ่นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
อ๋ออย่าเฮ็ดนะไม่บริการ ไอ้บอกปลาลุงไหน นะมาดึงออกคือเก่า
โอ้ยมันเกาะบักหำปะปะลูกปะ พูนเบิ่งอันนี้ เบิ่งมาแล้วมึงดูเนย
มากับพ่อมาได้ไหม
เอ้าเอ้าไปชูลูกเขาอันนี้เลย
ขอนะ จริงจริงเบิ่งสิเก็บ เมื่อกี้นำบักน้ำสองมึงนมฮะเนี่ยเนี่ย นั่นนี่มาเห็ดนะ
อืม
โฮโมนี่เหรอ
แล้วเขาก็เริ่มปลูกเลย มาก็ไปก่อเรื่องอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาอะไรแบะเขาอีกแล้ว เดี๋ยวจัดการมันไปปุ้ยนี่
เป็ดเป็ดเป็ด ใหญ่มากไปไหว้น้ำน้ำเป็ดเด้อไปไล่ไปไล่เป็ดเด้อ ใหญ่มาเด้อ
อ้าวไทยค่าแล้วฮะ
เพื่อไปเล่นนะ อู้อู้ยกอู้อู้เป็ดเป็ดเป็ด
ใครแต่บักดุกเอาไปทางใดปะลุงเอ้ย ไปไว้
ฟังเป็ดอีกแล้ว กลับมากลับไป
หามักเบิ่งเป็ดบ่ลูก มักเบิ่งเป็ดบ่
หม้อกระแนมได้ เป็ดกินฟังแล้วนะ พาหนูกินฟังแล้ว
สายตาเพิ่นแน่เบิ่งเป็ดโอ้จริงจังขนาดนี้ ติ๊งติ๊งหน่อย ติ๊งติ๊งหน่อย
พูดพูด เป็ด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 เห็นบ่เห็นบ่
แล้วละให้หนึ่งพี่น้องเอ้ยให้ที่สอง
นี่เป็ดเป็ดจ้าจ้ะ คนหนึ่งอันเป็ดอันที่ถึงมาได้คนหนึ่ง เรื่องของ
ลูก
เบิ่งขอไทยหน้าเบิ่งขอไทยหน้า
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม
ใหญ่มาไทยหน้าเด้อ แล้วก็ได้ใหญ่มาไทยหน้าเด้อ ไปไป
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ
อ
มาอยากเบิ่งเป็ด
เอามาว่าเบิ่งเบิ่งเป็ดบ่ลูก
เฮา
นะ
ต้นเฮาต้นเทียงนะเฮาว่าบังเฮาว่าใหญ่มากขี่เป็ดเด้อเฮาว่า
<laughs>